ความสำเร็จปัจจุบันของ Nvidia และภัยคุกคามที่เกิดขึ้น Nvidia กำลังประสบความสำเร็จอย่างมาก โดยมียอดขายและรายได้ที่น่าประทับใจแม้จะมีความท้าทายที่เกิดขึ้น ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อสถานะของบริษัท ในตลาด เอ ไอ คู่แข่ง และลูกค้าหลักกำลังพัฒนาชิปเพื่อแข่งขันกับผลิตภัณฑ์ของ Nvidia และตลาด เอ ไอ กำลังพัฒนาในรูปแบบที่อาจลดความต้องการผลิตภัณฑ์ของ Nvidia Startup ด้าน เอ ไอ กำลังดิ้นรนหาโมเดลธุรกิจที่มีกำไรเพื่อชดเชยการลงทุน ด้านฮาร์ดแวร์มหาศาลที่จำเป็นสำหรับเทคโนโลยี เอ ไอ อย่างเช่น บริษัท Inflection เอ ไอ และ Stability เอ ไอ ที่เผชิญกับปัญหาต่างๆ การเปลี่ยนแปลงของตลาดและการวางกลยุทธ์ของ Nvidia บริษัท เอ ไอ ต่างๆ กำลังสำรวจโมเดลขนาดเล็กที่เน้นเฉพาะงานมากขึ้น ซึ่งไม่ต้องการชิปที่มีพลังงานสูงของ Nvidia แนวโน้มนี้อาจลดแรงผลักดันของตลาดในปัจจุบันของ Nvidia แม้ว่ายอดขายล่าสุดจะเพิ่มขึ้น สาม เท่า และคาดว่าจะเติบโตต่อไป เจนเซน ฮวง ซี อี โอ ของ Nvidia เน้นย้ำถึงการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์ของบริษัทที่ขยายไปไกลกว่าการผลิตชิปโดยรวมถึงการสร้างศูนย์ข้อมูลและองค์ประกอบ เอ ไอ อื่น ๆ ที่สำคัญเพื่อรักษาการเติบโตท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของตลาด การแข่งขันที่เพิ่มขึ้นในตลาดชิป เอ ไอ Nvidia เผชิญกับการแข่งขันที่เพิ่มขึ้นจากผู้ผลิตชิปรายอื่น ๆ เช่น Advanced Micro Devices เอ เอ็ม ดี และ Intel ซึ่งกำลังเปิดตัวชิป เอ ไอ ของตนเอง บริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่ เช่น Amazon และ Google ก็กำลังพัฒนาชิป เอ ไอ ที่ปรับแต่งเองเพิ่มขึ้นเช่นกันที่ อี เอส ประเมินว่า Google กลายเป็นผู้ผลิตชิปศูนย์ข้อมูลที่ใหญ่ เป็นอันดับ สาม ในปี สองพันยี่สิบสาม สะท้อนถึงการลงทุนขนาดใหญ่ ในการผลิตชิป เอ ไอ ที่ปรับแต่งเอง การปรับตัวให้เข้ากับตลาด เอ ไอ ที่เปลี่ยนแปลง ตลาด เอ ไอ กำลังเปลี่ยนจากการเน้นการสร้างโมเดล เอ ไอ เชิงกำเนิดไปสู่การปรับใช้โมเดลเหล่านี้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งอาจลดความต้องการชิปที่มีราคาแพงของ Nvidia แม้จะเป็นเช่นนั้น Colette Kress ซี เอฟ โอ ของ Nvidia ระบุว่าส่วนสำคัญของการขายชิปศูนย์ข้อมูลล่าสุดของบริษัทถูกใช้สำหรับการสรุปผลแสดงให้เห็นถึงความต้องการที่ยังคงมีอยู่ ความท้าทายที่กว้างขึ้นเช่นการจำกัดพลังงานสำหรับศูนย์ข้อมูลก็ยังคงอยู่ Nvidia กำลังตอบสนอง โดยการพัฒนาชิปรุ่นใหม่ เช่น Blackwell ที่จะเปิดตัวในปลายปีนี้เพื่อก้าวล้ำนำหน้าในตลาดที่กำลังพัฒนา